อยากให้เพื่อนๆรู้สึกว่าแบบการทำอาหารสุขภาพมันเป็นเรื่องง่ายนะแล้วสนุกกับการ create หรือสร้างสรรค์เมนูสุขภาพของเรานะครับ รายการ CIY กับเชฟน่านนะครับ ปรารถนาอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะฮะ รักษาร่างกายให้แข็งแรงไว้ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ เชฟน่านนะครับและอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูสุขภาพที่ชื่อว่า Trifle Mixed Berry Granola นั่นเองนะฮะ วันนี้นะครับขอบอกเลยว่าเรามีพระเอกอยู่ก็คือ Granola นั่นเองนะฮะ Granola ของ Quaker เนี่ยมาในรูปแบบสามรูปแบบที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวผมเทให้ทุกคนดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงโอ้ยอันนี้รสกาแฟ หอมมาก ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมกราโนล่าที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดูดิ รสกาแฟเนี่ยจะมีตัวเขาเรียกว่า cube ที่มันเป็นก้อนก้อนรสกาแฟรสนมกับรสกาแฟอย่างเงี้ยหอมมากๆนะฮะ ที่สำคัญมันเต็มไปด้วยธัญพืชนะครับ มีผลไม้แห้งอย่างสตรอเบอรี่เม็ดฟักทองนะครับ มี choc ball ด้วยนะ วิธีการกินง่ายๆเลยที่เราจะใช้ไม่ว่าจะใส่นมก็ดี วันนี้จะทำให้ดูก็คือใส่โยเกิร์ต แล้วก็โรยกราโนล่าลงไปแค่นี้เอง ตอนเช้าเร่งรีบนะครับ รับรองว่าสารอาหารครบประโยชน์เยอะแน่นอน อืม อร่อยหอมกาแฟบอกเลย มันจะมีก้อนกาแฟก้อนนมแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีรสสตรอเบอรี่แห้งที่มันอยู่ในนี้ด้วย มันก็ตัดรสชาติกันพอดี อีกสองรสนะครับที่เราจะมาทำเมนู trifle นั่นก็คือตัวนี้เลยนะฮะ nut seed berry นะครับ แล้วก็ mixed fruit นั่นเองนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยกินเปล่าๆก็อร่อยนะครับ บอกทุกคนเลย มีอัลมอนด์เต็มเม็ด มีเม็ดทานตะวัน มีธัญพืช มีแคนเบอร์รี่นี่ดูดินี่ ในคาโนล่านี้นะครับ เป็นคาโนล่าแบบปรุงรสมาแล้ว มันจะมีความหวานมันอะไรเงี้ยมันผสมอยู่แล้ว ที่สำคัญคือมันผสมกับธัญพืชหลากหลายเนาะ มันเลยทำให้รสชาติเนี่ยมันพอดีอ่ะ แล้วเราพอกินตัวไอ้พวกแบบผลไม้แห้งแคนเบอรี่แห้งเข้าไปเนี่ยมันก็ ยิ่งเสริมรสชาติกันไปกันใหญ่นะฮะ อีกตัวหนึ่งคือ mixed fruit ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบรสชาติสดชื่นออกเปรี้ยวหน่อย มีผลไม้ มีฝรั่งแห้งมะม่วง สตรอเบอรี่ มีพีชแคนเบอรี่นะครับธัญพืชอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลย อืมตัวนี้จะ มันน้อยหน่อยอมหวานแบบ สดชื่นมากหน่อย จากนั้นนะครับก่อนที่จะทำ trifle เนี่ยให้เพื่อนๆมาเตรียมผลไม้สดกันด้วยนะครับ ผลไม้สดก็มีความจำเป็นในการที่จะทำให้มื้ออาหารของเราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นไปอีกนะ ซึ่งเราจะใช้สตรอเบอรี่สดแล้วก็บลูเบอรี่สดแบบนี้นั่นเองนะดู สตรอเบอรี่นะครับหั่นเตรียมเอาไว้นะฮะถัดไปนะครับก็คือขนมปังนั่นเองนะขนมปังตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าทุกคนเคยทำหรือเคยกิน trifle เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัว butter cake นะครับช็อกโกแลตเค้กแต่เมนูนี้เราอยากให้มันเป็นเมนูสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้ขนมปังมาแทนและเลือกใช้ขนมปังที่เป็น whole grain หรือว่า whole wheat ด้วยนะฮะนำมาหั่นเป็นเต๋านั่นเองนะฮะขนมปังนะครับเราลงไป ในชั้นแรกของเรานะฮะ เราจะเติมความหวานไม่อยากใช้น้ำผึ้งใช้อย่างอื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตเตอร์สกอตคาราเมลหรือจะเป็นซอสอะไรต่างๆเนาะแยมอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้ จากนั้นนะครับไอตัวกราโนล่ารส nut seed berry เนี่ยผมจะใส่ไปสำหรับชั้นแรกตัวนี้นะฮะที่เพื่อนเห็นแล้วนะครับ อยากให้เพื่อนๆรู้สึกว่าแบบการทำอาหารสุขภาพมันเป็นเรื่องง่ายนะแล้วสนุกกับการ create หรือสร้างสรรค์เมนูสุขภาพของเรานะครับ เอาไปต่อยอดนะครับ อย่าลืมเลย เอาไปต่อยอดไอเดียเหล่านี้โยเกิร์ตผมจะใส่ไปในชั้นต่อไปเนาะผมจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับโยเกิร์ตนะครับจะทำหน้าที่เป็นกาว ยึดส่วนผสมของ trifle ให้เข้ากันด้วยนะครับสตรอเบอรี่ที่เราหั่นสวยๆอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวลงไปลงไปข้าง เราจะโรยตัวแคโนล่ารส mixed fruit ลงไปนะครับ Trifle Mix Berry Granola ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันทำง่ายมาก ๆ ใช้ส่วนผสมน้อยและดีต่อสุขภาพด้วยนะฮะ และ Quaker Granola ของเรานะครับ มาในถุงใหญ่แบบนี้นะฮะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ที่สำคัญคือผลไม้เนี่ยชิ้นใหญ่เต็มคำมาก ๆ แถมมี cube เนี่ยตัวก้อนสี่เหลี่ยมให้เคี้ยวเพลินๆอีกด้วยนะฮะ ที่สำคัญนะครับในถุงนี้นะครับมีแต่วัตถุดิบที่ดีนะครับนำเข้าจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะฮะ และสามารถที่จะหาซื้อเขาได้ที่ Lazada Shopee สบายมาก ๆ เลยนะฮะ และเพื่อน ๆ นะครับที่อยากจะได้ไอเดียอาหารเช้าจาก Quaker นะครับเข้าไปดูได้เลยนะฮะ มีคลิป Overnight Oat อยู่ตรงนี้นะฮะ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ อย่าลืมว่าถ้าผมทำได้นะฮะ คุณก็ทำได้เหมือนกัน Cook It Yourself นะครับ